พระอาจารย์ค่ะวันนี้ มีคำถามอยากจะกราบเรียน
อ่า
กราบถามพระอาจารย์ว่า คนที่ มีความ โหยหาความสุขจนเกินไปไขว่คว้าความสุขจนเกินไปจนเกินพอดีอะค่ะ
อ่า อืม อืม
พระอาจารย์มีแนวทางจะแนะนำอย่างไรบ้างคะ
อืม อืมตรงนี้ก็ต้องให้เขามาฟังพุทธวจนะมาฟังคำสอนของพระศาสดาเนาะเพราะว่า จริงๆพระเจ้าเนี่ยให้มองเห็นสุขเนี่ยโดยความเป็นของไม่เที่ยงเขาต้องหมั่นเห็น ความสุขเนี่ย ตามความเป็นจริงคือสุขที่ได้มาแล้วเนี่ยมันมีความแปรเปลี่ยน มีความดับไปเป็นธรรมดามันไม่ใช่ตัวเราของเรา แล้วก็ จริงๆคนเราเนี่ยก็แสวงหาความสุขได้ซึ่งพระองค์จะแบ่งความสุขเป็นสองแบบก็คือสุขที่ควรกลัวกับสุขที่ไม่ควรกลัว ดังนั้นสุขที่ควรกลัวเนี่ยเราก็ เสพคบได้แต่พระองค์บอกว่า ไม่ให้กระทำมากคือสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันนี้เป็นสุขที่ควรกลัวไม่ควรเสพมากเจริญมากนะ แต่สุขที่ไม่ควรกลัวเนี่ยก็คือสุขอันเกิดจากเนกขัมมะ ในการหลีกออกจากกามในการทำสมาธิภาวนาอย่างเนี้ยสุขตรงนั้นได้มาเนี่ย ทำมากเจริญมากได้ไม่ควรกลัว แต่สุขทั้งสองนั้นก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกันคือ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะมีความแปรเปลี่ยนมีการแตกสลายเป็นธรรมดาไม่ใช่ตัวตนจริงดังนั้นถ้าเขามาหมั่นสังเกตมองในจิตของเขา เวลามีความสุขเกิดขึ้นเนี่ยก็ดูความสุขว่าความสุขเนี่ย มันก็ตั้งอยู่นะแล้วมันก็จะดับไปเป็นธรรมดาถ้าเขาเห็นอย่างเนี้ยบ่อยๆ จะทำให้เขามีปัญญาขึ้น และเขาก็จะไม่แสวงหาความสุขจนเกินพอดีการแสวงหาความสุขของเขาเนี่ยจะอยู่ ใน ความพอดีที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ถ้าเขาทำได้อย่างเนี้ยเขาก็จะ อยู่บนโลกเนี่ยด้วยความสุขความสงบ